ดี ไอ วาย ตัวดึงแผ่นอลูมิเนียมเทป ใช้กับสถานการณ์ หลังคา ประยุกต์ตามสมัย นี่นะครับฝั่งที่ดึง ดึงทีเดียว ห้าสิบเมตร จะให้ดูแผ่น ว่าตึงขนาดไหน นี่ครับ ระยะแผ่น นู้นคือปลายครับฝั่งนู้น นี่ดูแผ่นนะครับ ตึงเปี้ย อันนี้แผ่นยี่สิบห้ามิลนะครับ นี่นะครับฝั่งท้าย ฝั่งท้ายก็ใช้รูปแบบเดียวกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ